สวัสดีครับ วันนี้อร่อยสุดซอยขอพามากันที่ร้าน บี เค เค Beef Noodle เนื้อตุ๋นบางกอก บรรยากาศร้านนี้ก็โล่งโปร่งสบายครับ ซึ่งร้านนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องเนื้อเนื้อครับคุณผู้ชม แต่ไม่ได้มีแค่เมนูเนื้อเพียงอย่างเดียวมีเมนูอื่นๆด้วยนะครับ โห แล้วนี่มันเนื้อตุ๋นใช่ไหมครับเนี่ย ทั้งลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นเอ็นดูน่ากินจริงๆครับ เรามาแอบดูขั้นตอนวิธีการทำเลยดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ ทั้งเนื้อสดเนื้อตุ๋นเอ็นแก้วแล้ว อื้อหือ น่าราดด้วยน้ำซุปร้อนๆ น่ากินฝุดๆไปเลยครับ
บัวริมบรรจงปลูกค่ะ ญาติพี่น้องปู่ย่าตายายขายก๋วยเตี๋ยวมาค่ะ มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ น้ำซุปอร่อยมากค่ะ เพราะเราต้มเนื้อเยอะกระดูกเยอะค่ะ แล้วก็ซุกี้กระทะร้อน หมูสะเต๊ะเนื้อสะเต๊ะค่ะ
ขอขอบคุณผงปรุงรสรสหนึ่ง แปะสติกเกอร์การันตีความอร่อยกันเลยละกันนะครับ ท่านผู้ชมท่านไหนอยากจะไปลิ้มลองรสชาติความอร่อยก็ตามไปได้ที่ location นี้เลยนะครับ ส่วนครั้งหน้าเราจะพาไปชิมกันที่ไหนติดตามดูได้กันที่เพจกับข้าว ส่วนวันนี้ผมขอสั่งเกาเหลาเนื้อเปื่อยไม่ชิ้นไม่ผักไม่งอกไม่กินเลยละกัน <laughs> ว้ายไม่ใช่ กินสิครับคุณพี่ ตอนนี้ไปก่อนนะครับ บาย ขอขอบคุณเครื่องปรุงอาหารรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่รสหนึ่ง